ไอ้เหี้ยมึงเล่นแบบ
อ๋อ เมนูคอแตกไอ้สัตว์ บอกบ๊ายบาย
มึงคิดว่าน้องเล่นถูกไหมเนี่ย
เอ๊ะเอาเอาเราเดินได้ เดินถอยหลังไปเร็ว
เอาแล้วให้ทำไมอ่ะ
เดินถอยหลังมาเอาว่ามีปลาว่ะมีกุ้งว่ะเอาว่ามีปลามีกุ้งไม่มีไก่ไม่มีกบได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้ถูกสคริปต์เลยเป็นไงล่ะ แบบเราต้องด้นสดดิ
เดี๋ยวนะ
เอานี้แบ่งหน้าที่ก่อนแบ่งหน้าที่ก่อนเดี๋ยวกูสับมาเดี๋ยวกูสับเดี๋ยว
ปลาปลาปลา
ปลาโอเคปลาอยู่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 
ไม่ใช่มึงปาสิโอ้โห
ปลาอยู่ปลาอยู่
ทำตัวไรประโยชน์อีกแล้ว
ปลาอยู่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 อุ้ยปลาบินอุ้ยอันนี้ชอบปลาบินส่ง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 
เอ้ยขอจานหน่อยครับขอจานหน่อยครับ
ขอจานหน่อยครับ
มาแดงขอจานหน่อยครับเนี่ยอ่านี่นี่
เนี่ยเก็บที่พื้นแล้วดิ จาน
นี่ค่ะมือครับ
จาน
เอ้ยเดี๋ยวสับกุ้งก่อนนะครับ
จาน มามามา
ขอจานหน่อยครับ
ปลาปลาปลา
ขอจานหน่อยครับว่าทำกับข้าวอร่อยไงลูกค้าชอบขอปลาหน่อยครับเออเอาไปเลยครับ
ปลาปลา ขอจานหน่อยครับขอจานหน่อยอุ้ยจานลอยโอ้โอ้
เอ้ยไปส่งไหนนั้นนั้นกุ้งได้แล้วครับเอานี่กูเองไอ้สัตว์เอ้ย
my god เอาว่าปลา เอาปลา
ของ
ปลา
มึงไปไหนละเขียงก็มีนะใครนะ
ปลาเอ้า
ใครเป็นเสาตะนุวะน่ะ
กูเอง
ทำตัวไรประโยชน์อีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
น้องฟังไม่ค่อยทันน้องต้องเปิดซับเปิดซับบดเปิดซับเดี๋ยวพี่สับแบบข้างเขียงเป็นไงตะแคงสับ
เนี่ย อะไรเนี่ยตรงนี้อะไรเนี่ย
โอ้โห พี่ตะแคงสับพี่หัวแบบสับสับสับ
ไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่
สับสับ ไอ้มาซื้ออะไรตรงนี้เคาน์เตอร์อยู่ข้างหน้านี่มันห้องครัวออกไปครับออกไปออกไปครับออกไป ออกไปจากตรงนี้ออกไปครับ
เออใครเนี่ยไอไปเก่งค่ะโอ้
ออกไป ออกไป ออกไปครับออกไปออกไปจากตรงนี้ครับออกไปครับอย่ามายืนนี่มีดของอย่ามาขโมยมีดนะครับขอขอกุ้งจานหนึ่งครับขอกุ้งจานหนึ่งครับ
มึงโยนกุ้งมาให้กูบ้างดิ
เอาได้ดิเดี๋ยวก็ไปบอกเมื่อกี้เมนูปลากุ้งกุ้งกุ้ง
ตรงนู้นดีกว่า
กุ้งกุ้ง
บอสหนูอยู่ด้วย
กุ้ง
ใครเป็นกวางอ่ะ
กุ้งกุ้งอุ้ยจาน กวางน้องแบมกวางน้องแบมสับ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 
เออแม่งดูแบบแม่งมีประโยชน์ไว้ไอ้
ยำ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 นี่ก็โถเอ้ย
ไอ้ใบไม่มีประโยชน์อ่ะ
นี่ก็สับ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 โถเดี๋ยวนี่เดี๋ยวโชว์ skill เลยเดี๋ยวโชว์ skill เลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผิงดูผิงดูนี่เป็นไงตะแคงสับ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 เป็นไงโถสุดยอดว่ะ ได้เลย ขับรถก่อนไม่ โอ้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 รถน้ำมันหมดรถน้ำมันหมด
เอคอแตะ
ไม่มีใครห้ามแม่งมันก็ไปเรื่อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่มันซูชิกิกูกิ ซูชิว่ะใครชอบกินซูชิมั้งครับยกมือขึ้น ยกมือขึ้นครับใครชอบกินซูชิยกมือขึ้นครับ
ไอ้ไบร์ทมึงไปไปเสิร์ฟ
นี่
ได้เลย
ขนอาหารออกมา
ไว้มึงไป ไปเสิร์ฟได้เลย
เออเอาอาหารมาเดี๋ยวทำเองมา
มึงไปเสิร์ฟกับขนอะ
ข้าวดิขอข้าวหน่อย
ได้ดิเอาข้าวไปดิ ข้าวไปดิ
โอ้โห
เอาข้าวไปดิ ข้าวไปดิ ปลาไปดิ เอาสาหร่ายป่ะเฮ้ยเดินขวางออกไป
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยหั่นปลาหน่อยด
อย่าเดินอย่าเดินผ่านครัวครับอย่าเดินผ่านครัวครับอย่าเดินผ่านครัวครับออกไปนะครับตรงนี้ตรงนี้เขาถ่ายทำกันอยู่อ๋ออย่าเดินผ่านครัวครับอย่าเดินผ่านครัวออกไปครับออกไป
ิ ข้าวเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ออกไปอย่าเดินผ่านครัวครับ
ต้มข้าวคนหนึ่งดิ
อย่าอย่าอย่าเดิน
เออเดี๋ยวหนูต้มเองพี่หนูอยู่กับแบมอยู่หนูอยู่กับแบม
เอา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 ข้าวไปอาจจะได้ไม่ต้องเดินผ่านครัวเอาไปครับ
นี่เอาข้าวลงหม้อยังเอาข้าวลงหม้อเอาข้าวลงหม้อแล้ว
ครับ
เอาข้าวสุกไว้ไหนอ่ะข้าวสุกใส่จานเหรอ
นี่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 
ข้าวสุก
นี่ใส่ปลาแล้วอ้าวอี
อ๋ออ๋อแมมแมมข้าวสุกใส่จานใส่ปลา
โอ้
กดเธอกด control ก็ได้โยนมา
เออ
โอ้เสร็จแล้วหม้อนี้เสร็จแล้วหม้อนี้เสร็จแล้ววู้ฮู้
โอ้ย
ทำไงต่อ
ขอจานหน่อยครับขอจานหน่อยครับ
เอ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบไหม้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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอันนี้ยังไม่เสร็จกูขอโทษขอไอ้ขอ
แล้ว
เหี้ยใครมันโยนข้าวมาเต็มฝั่งกูเลยจะมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ขอเอ้ยเอาไปไหนอะพี่เอาหม้อไปไหน
เอาข้าวครับข้าวอันนี้ปลาครับปลาปลาปลาอุ้ยปลา
ไอ้ไบร์ทมันเกะกะไอ้คุย
ปลาผิดขอโทษเอ้า
เอาจานหน่อย ไอ้ยต้มข้าวให้หน่อยมามาเดี๋ยวทำไอ้เดี๋ยวส่งเองเดี๋ยวเสิร์ฟเอง เดี๋ยวเสิร์ฟเอง ขอสัก
อู้ได้แล้วได้แล้วอู้หู
ต้มข้าวสองคนละโยนข้าวมาก็ได้ไป
ได้เลย
เออ
ข้าว ข้าวอุ้ยเป็นไงกูเก่งว่าโยนลงหม้อกูกูโอ้ยกูโยนลงหม้อกูคือเชฟกูคือเชฟที่บรรลุ กูโยนข้าวลงหม้อ
นี่เดี๋ยววางจานให้นะอ่าวางจานให้
ข้าวไม่สุกเธอนั้นข้าวไม่สุก
โอ้ยมึงพอแล้วกูจะเอาข้าวไปส่ง
อืมเอาข้าวไป
ไอ้เชี่ยพี่กูส่งไม่ได้
เอาข้าวไป
เนี่ยข้าวจะไหม้แล้วเนี่ย
โอ้ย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 ข้าวจะไม่เอาโอ้ยหยิบหม้อเปล่ามาทำอ๋อไม่แล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยดับไฟด้วยเลย
โอ้ โอ้ จุ๊จู
ไม่ได้ช้าใครช้าไอ้เหี้ยไบร์ทอะไรของแม่งก็ไม่รู้
เอ้ยยังไม่หมดฮัลโหล
โอ้โถเอ้ยดับเพลิงมาแล้วครับดับเพลิงมาแล้ว
เชี่ยมันลาม
เพลิงแล้วไหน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 ลามไหนลามโถเอ้ยอย่าลามให้มากนะแต่มึงอะเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนอย่าลามนะอย่าลาม เอาข้าวไป
อ่ะแล้วใครเอาปลามาทิ้งที่หม้อเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวใครเอาปลามาทิ้งตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวนะจาน จานก็อยู่ตรงนี้ทำไมไม่มีคนเอาไปวาง
โอ้ใครมันโยนข้าวเนี่ยไอ้คุยเอ้ย
สาหร่าย
ไอ้ใบพี่ไอ้ใบ
แม่งทำงานลำบากชิบหาย
น้องแบมเลยน้องแบมน้องแบมเลยน้องแบมเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยข้าวไม่
น้องแบมเลยน้องแบมอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
ข้าวครับข้าว
เอออะไรครับเนี่ย
ข้าวข้าวครับข้าวข้าวอุ้ยบอสดูดิคนขโมยข้าวจากบ้านเราคนขโมยข้าวดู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 
กูจะส่งเมนู โอ้โห
สาหร่ายไหมครับ สาหร่ายไหมครับ
เอาสาหร่ายไปวางในจานสิเฮ้ย
ได้เลย โถ่เอ้ยทำไมทุกคนไม่ตั้งใจทำวะ
มึงคนเดียวนั่นแหละเพื่อน
<laughs>